กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เสนอเมนูอย่างไรเท่า
หลายอย่าง
หลายอย่างหลายแนว
หลังจากที่เลิกงานมา
อยากเนาะ
ยังนอนอยู่แต่ว่ากินก่อน
อันนี้เป็นหมูทอดนะจ๊ะมาแต่ตลาดสุรศักดิ์พี่น้องไปใส่หนีใส่สินตะมาอืม
แต่นี้ยัง
มีหมูทอดละกัน ตลาดเขาบ่ค่อยมีหยัง ไอ้ต้มจืดจะกินต้มจืดสดร้อนๆต้มจืดตำลึง อันนี้เป็นปลน
โอ้บ่เห็นเขาบ่เห็น
เออบ่เป็นหยังดอก
โอ้ยบ่เป็นหยังเอาค่ะ
เดี๋ยวใส่ตะกร้ากันอ่า มีปนแล้วก็มีหูหมู หนึ่งมีผัก
อืม
เอาละหิว
เป็นหยังอะ
<laughs> หิว อ่าโอ้ยบ่ฮ้อน
แตงโมพะนะ
แป้ง
บักบักแตง
อันปนปลาทูพ่อเนาะเนาะ
อืม
ปนแต่บอกว่านแต่ว่าใส่ตู้เย็นไว้ ว่านหลายอย่างหมด
อืม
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 อ่ะ อืม
เออสิเป็นไล่ตังบ่เป็นบ่เป็น อันนี้หมูทอด
ตอนกระสอบ
อันนี้ต้มจืด ว่าสิกินโจ๊กก็บ่เป็นตะคือวะ
แซ่บบ่
อันนี้ทำให้หอมๆแบบ
อืม โอเคสมตรงจืดอีหลี
น้ำจิ้ม
อืม
น้ำจิ้มน้ำปรุงไหม โอ้ยเฮียครับ ขอหยอดใส่มือพี่น้อง ปนปลาทู ปนน้ำ ลืมเก็บจานเขา
โอเค
เลยดิ
ครับ
ไปโรงงาน
อ่า ตายแล้ว อืม ครับ
ครับล่ะ
อืม
หุ่นหุ่น
อืม
น้ำจิ้มเอามาเติมน้ำตาล กับน้ำปลามันเปรี้ยวโดดๆ เอาเดี๋ยว ใส่หนีข้าวหมูปิ้งที่บ้านแล้วพี่น้องใช่ไหม เต้าหู้ไข่ ใส่ตำลึง
อืม
กินน้ำปลาใส่เท่านั้น
อืม
อร่อยเลย ถุงละยี่สิบบาท
ยี่สิบหกสิบ แปดสิบร้อยนึงพอดี
เขาอีก
ก็มีแล้วรวมมาแล้ว
ชื่อเขา
สิบหกสิบ
กลับเข้าสู่สภาวะ ชื่อเขาเลย
อือหือ มอแมนดอกแบบอธิบายนะ เอาเลยมากมากเนาะ เอาอธิบาย เอา ประมาณมันแบบว่า เขาเลิกกามาเขาแบบเขาเขากาเดินตรงนี้นะ เขานั่งสิมาหุ้งเขาเขาก็หิวมันต้องรอนะ ก็เลยบอก ซื้อเลยซื้อแล้วก็แล้วก็กินแล้วก็ตั้งนอน
หมูหมูต้มพะโล้ หมูแดดเดียว คนไปหน่อย
นี่ยัง
หมูแมว
ยกได้ไหม อืม เฮ้ย
หืม
อ๋อ
ห่อเป็นคำคำ
หอใบ ครับพี่
เขาหนึ่ง ก็เขาต้มให้ เอาดู กินหมูปิ้งหลายมื้อแล้วเบื่อแล้ว
คนเรามันกิน มื้อแลงเสนอเมนู
มื้อแลงเสนอเมนู ผัดซีอิ๊ว
อืม
ตื่นตื่นมาแล้วไม่เห็น
บายเชฟจริงๆอ่ะ
ละสี่โมงแลง
เพิ่งตื่นเหรอ
อืม
เพิ่งสิเฮ็ดวะ
อืม จำเห็นอยู่
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็น
<laughs> ผัดซีอิ๊ว อร่อย
เจอ เป็นยังเขาแซ่บ
ไม่เลย
อืม
ไม่หรอก
หวานหวาน เอาไหม
อากาศเนี่ย
ขณะนี้เป็นเวลา หกโมงห้าสิบเอ็ด
ตัวอยากกินแบบเที่ยงคืน เดี๋ยวมันสาบ
โอ้ยบ่เห็นดอก
ข้าวเช้า
เลิกงานมา ที่หาเครื่อง ไปตลาดหกโมง กว่าสิมาฮอดห้องหกโมงครึ่ง กว่าสิเฮ็ดอิหยังแล้ว กินข้าวแล้วได้นอนกะ
แปดโมงเจ็ดโมง
แปดโมงเจ็ดโมงครึ่ง ตื่นอีกเทื่อนึงกะบ่ายสี่ กะสี่โมงแลงแล้วพี่น้อง
ตื่นอยู่มันห่อนนอนนอนไม่ถึงขึ้นนอนมันขึ้น
เออ ร้อนแรงบัดนี้อยู่นี่เมื่อวานชลบุรีฝนตก
ตัวค่อยเดียวตัวพอได้แรงเก็บผ่า หมูหมูทอดแซ่บ
อือ
อ้าวถือว่าต้มจืดจ้ะเนาะ
โอเค ก็ ขับรถไปตลาดมันก็จะเป็นตลาดเหมือนตลาดเหมือนตลาดหยัง
ตลาดเช้า
ตลาดตลาดตลาดเช้า ก็มีหลวงพ่อบิณฑบาตเราก็ไปไปใส่บาตร ซื้อซื้อพะโล้ถุงหนึ่ง ซื้อข้าวสวยถุงหนึ่งซื้อของหวาน
ของหวาน ถ้วยหนึ่ง
ถ้วยหนึ่ง ก็ ใส่บาตร
เพิ่นก็ให้พรมาว่า อัน
อืมตัวคุณมันบาปมั้ง
รางวัลที่หนึ่งสิเป็นของโยมเด้อว่าซั่น
<laughs>
ก็เลยว่าหลวงพ่อคือแม่นแท้ก็เลยว่า
วันนี้
อืม
วันที่สิบสิบหกบ่
อืม
ตอนนาฬิกาเขามันก็บอกสิบห้า
เออ
โอ้ประมาณนาทีสิ
อืม
ก็ บ่ได้เลือกหยังเลย
ไอ้บ่เนี่ย
อืม อิหยัง
หมูหมู
เอาเอาบ่ได้เอาเอาบ่ได้เอาเหี้ยซ้ำ
สะดวกบ่เห็น
เออ
<laughs>
มื้อนี้ก็เป็นวัน
แซ่บอยู่พี่น้องขอเนี่ยยกถ้วยสด
อ๋อมื้อนี้เราต้องตื่นเร็วเพราะว่า
มาหลุหัว
เราจะมาเล่นหวย
ไม่ซื้อ
เบยเบยซื้อใบเดียว บอก เอาผักเบิด
อืม
ผักชี
เยี่ยม
ผักชีข่อยกินแล้ว ออกแนวขัดศอก
วันสุดท้ายวันสุดท้ายพักจะเพิ่มกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวมามาสิตำอันอยู่กำ ไปถ่ายผักให้เบิ่ง ขอต้นหอมข่อยก็อุ้ย ก็ห้าเหือน ผักชีข่อยยาวขัดศอก
เก็บกินลายหลุดแล้ววะ
ผักชียาวยาวขัดศอก
หอมเปรย์
หอมเปรี้ยวว่าแม่นใบหนาด ในเหี้ย
ขอว่าเป็นใบโพธิ์ที่
กะ
ไงโพด
กะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง เก็บกินหลายรุ่นแล้วเก็บขาย
ให้เรามาซื้อ
เก็บ เก็บขายในตลาด เขาเจ้าคนขายของก็แบบโอ้ปลูกผักงามเนาะเด้อ
ขอได้เด้อติ
ขอแหน่เด้อขอซื้อแหน่แล้วบ่ต้องซื้อดอกมาเก็บมาเลย เอาเก็บไปกินนะ
ถ้ามันยางออกไปยามฝนตกกับฟ้าผ่าไตถิ่มซื่อๆ
<laughs> แล้วมีก็
อืม
ไปตลาดก็เลยไปถามแม่ค้า อันซื้อผักบ่ข่อยปลูกผักขายแบบ บ่แม่นขายหรอกปลูกผักกินก็เลยแบบมันงามนะ
งามโพด
งามแรงก็เลยได้ได้เก็บขายนะ
ป้าพี่น้องขอพาเมืองผัก
<laughs> ข่อยก็เลยแบบว่าผักชีข่อยโว้ยยาวขาดศอกนะ
เอ อย่างขาสองนี่หากมันบ่
อืม
ตัวปรุงมันไอ้นั่นดิทำเนี่ย อืมเรื่องไหน
พอละอิ่ม
กินนั้นหมดตัว
บ่ มันอิ่มแล้วเนาะ
แซ่บอยู่
อะไรจ้ะ
มาแรง จัดหนัก ผัดซีอิ๊วพี่น้องผัดซีอิ๊วหมู ว่าเช่นหมูหมักอะโอ้ มันมีเครื่องบ่
มากไปวะ เอา
มันมีเครื่อง หมูนุ่ม
เครื่องมันต้องใส่ยังไง
กันเจือนหมูติดอันสามชั้นมาก
มันก็ไปแหล่ออกทีละหน่อยเนาะ
บอกว่าต้องมีแป้งหมอกแป้งมันหมดแล้ว
อู้ มักรสดีมักซอสอันนี้ก็แล้วแล้ว
มันเค็มมันเค็มบ่แซ่บ
เนาะ ทอดหมูก็คือวิญญาณหมู
พอกันคลิปหน้าพี่น้องอิ่มไป
เอาบ่ได้อัด
อัดอยู่โอ้ไปเถอะๆรักช้างนะนะขอให้รักนานๆนะจ๊ะ love you love you พี่น้อง อย่าลืมกด subscribe ให้ก่อน มีแกมบอกว่ามีคนบอกว่าข่อยเว้าเร็วข่อยขอโทษขออภัยพี่น้อง บางทีมันสมองมันแบบเบลอ มันก็ไหลลื่นๆๆๆไป
ไปเฮ็ดงานกับนอน
ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อกิริยามารยาทหรือท่าทางไหนบ่เหมาะสมบ่เหมาะควรบ่เหมาะอภัยโอ้ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องกะ ฮักเจ้าคือเก่าหั่นล่ะอืมมาลำมวยลงแล้วมาลำสิรับแล้วนอกกลางอากาศแล้วตอนนี้
คันผู้ใดแบบอยากได้ผักก็ติดต่อมาได้ข้อยให้ฟรี
อืม
ผักข้อยหลายแรง
ให้ยังละให้หากมันสิฟรี ไปพี่น้องนะจ๊ะ ราตรีสวัสดิ์ <laughs> สวัสดีจ้า
ไปนอน ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะหนึ่งสองสาม
บ๊ายบาย